สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาติดตามการรายงานข่าว MSU Channel ทางเว็บไซต์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ แล้วก็ในตอนนี้ค่ะเราสองคนนะคะอยู่ที่โรงเรียนประถมสาธิตนะคะ
ค่ะ
ที่หอประชุมเราได้มีการจัดกิจกรรมอะไรคะท่านเจน
ค่ะ วันนี้นะคะก็มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับวันพ่อนะคะซึ่งน้องๆนักเรียนประถมนะคะก็ได้แสดงความรักต่อคุณพ่ออย่างเช่นมีการเข้าไปกราบคุณพ่อนะคะแล้วก็บอกรักคุณพ่อในวันนี้ซึ่งน้องๆก็จะมีการ์ดให้คุณพ่อด้วยนะคะในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะไปชมบรรยากาศในงานพร้อมกับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในวันนี้ด้วยนะคะเชิญค่ะ
ค่ะที่บริเวณหอประชุมโรงเรียนประถมสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภชัยสมปิโตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามพร้อมด้วยอาจารย์พรวีณัฐนุ่มท้วมรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนประถมสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้นำเหล่าคณาจารย์เจ้าหน้าที่ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนประถมสาธิตถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เนื่องในวโรกาสคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2552 ค่ะโดยโรงเรียนประถมสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามและมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ร่วมกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงตรากตรำพระวรกายเพื่อปวงชนชาวไทยเสมอมาค่ะและนอกจากนี้นะคะภายในงานยังร่วมกันร้องเพลงสดุดีมหาราชาอธิษฐานจิตแผ่กุศลถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกันนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภชัยสมปิโตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้เปิดกรวยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งเป็นประธานนำกล่าวคำถวายราชสดุดี และบรรยากาศภายในงานนะคะมีการแสดงเทิดพระเกียรติของนักเรียนโรงเรียนประถมสาธิตพิธีกราบพ่อโดยการนำการ์ดและดอกไม้มอบแด่คุณพ่อของตนเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักและความเคารพ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับที่คุณพ่อคุณลูกนะครับได้มาพบปะแล้วก็ได้มาแสดงความรู้สึกที่ดีต่อกันนี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราก็ร่วมทำกิจกรรมเพื่อจะถวาย ความดีนะครับเพื่อพ่อหลวงของเราด้วยครับ
วันพ่ออยากได้อะไรจากลูกคะ
ครับ ครับอยากให้เขาเป็นเด็กดีนะครับเท่านั้นเป็นคนดีของสังคม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเท่านั้นแหละครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วลูกสาวล่ะคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องไทอ้ำค่ะ
น้องไทอ้ำวันพ่อน้องไทอ้ำจะทำอะไรพ่อคะ
เป็นเด็กดี
นอกจากนี้ค่ะในช่วงเวลาประมาณ 9:45 น.นะคะก็ได้มีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในเทิดไท้องค์ราชันกระรอกเกมครั้งที่ 3 ซึ่งบรรยากาศในงานนี้นะคะก็ได้แสดงถึงความสามัคคีและการมีส่วนร่วมของกิจกรรมของน้องๆโรงเรียนสาธิตอีกด้วยค่ะ